สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาส่งงานนะครับ ชุดนี้เป็น พร้อมยิงรางไม้นะครับ มีไม้มะลิดอยู่5กระบอก ไม้ กับผีเขาควายอยู่2กระบอกนะครับรางไม้นะครับ เป็นรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ ชุดนี้ ปีกก็แถมแกะลายให้นะครับ นี่นะครับ2กระบอกนี่เป็นรางไม้ประดู่นะครับ ตัวนี้จะเป็นมะค่าแต้นะครับ กระบอกแรกเป็นมะลิดลายนะครับ ตัวนี้ ลายแบบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก200นะครับ ตัวนี้กระบอกจะอยู่ที่ 4,700อ๋อลูกค้าไม่เอา roller น่าจะเหลืออยู่ ตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้ราคากระบอกละ 4,900 นะครับ เป็นปีกค้างคาวลดลง 200 ก็จะเหลือ 4,700 นะครับ กระบอกนี้เป็นรางไม้นะครับ รางจะอยู่ที่ความยาวจะอยู่ที่1.40 เมตรนะครับ นี่ก็จะอยู่ที่ 4,700 นะครับ เป็นรางไม้ฝังทองเหลืองนะครับ ถ้าเป็นรางอลูมิเนียม ท้ายมะลิดก็จะอยู่ที่ 4,500 นะครับ ตัวนี้เป็นรางไม้ ฝังทองเหลืองนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้กระพี้เขาควายก็จะอยู่ที่ 4,200 นะครับ ถ้าเป็นปีกค้างคาวราคาก็จะลดลงนะครับ ก็โทรแจ้งลูกค้าไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดนี้นะครับ เพชรให้ทุกกระบอกแล้วนะครับ ชุดนี้ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เป็นงานสั่งจองนะครับ งานสั่งจองไม่มีมัดจำนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ ผมจัดลงคิวให้นะครับ พร้อมรายละเอียดงานนะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้นะครับ เบอร์โทร 0955026338 0929462599 นะครับ ID line @929wgrrm นะครับ Facebook ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียงนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ปีก ทำสีก็จะเพิ่ม ตังขึ้นอีกนะครับ ประมาณน่าจะ100นะครับ นี่นะครับ สนใจแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่ก็ยกยิงนะครับ วันนี้ไม่รู้จะส่งทันหรือเปล่านะครับ น่าจะส่งให้พร้อมกันนะครับ ยังไม่ได้โทรแจ้งนะครับ ยกยิง พอดีผมกำลังจะแพ็ค ชุดรางอยู่นะครับ ชุดรางก็จัดส่งให้วันนี้นะครับ นี่นะครับกำลังแพ็คให้เลยนะครับ ผมไปเอาเสื้อมาตัวหรอ นี่นะครับชุดรางแพ็คส่งให้วันนี้นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดก็ตามนี้นะครับ เดี๋ยวปืนผมก็จะแถมเสื้อเพิ่มให้นะครับกระบอกละ1ตัวนะครับแกะมาแป๊บหนึ่งนะครับ แถมเสื้อแขนยาวให้1ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ปืนยิงปลาเวียงโกไซนะครับช่างวิษณุนะครับแถมให้กระบอกละ1ตัวนะครับ ใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับใส่ไปครับทำงานหรือใส่ไปยิงปลาก็ได้นะครับ แถมให้1ตัวนะครับปืนพร้อมยิงนะครับ ชุดต่อไปผมก็จะแถมให้นะครับกระบอกละ1ตัวนะครับเสื้อ สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเป็นงานสั่งจองนะครับ ไม้ตัวนี้นะครับตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ2กระบอกนะครับจะหมดแล้วนะครับ หายากมากนะครับ ผมได้มา 2-3 แผ่นเองนะครับ นี่นะครับ ให้ดูรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ ลายสวยมากนะครับตัวนี้ นี่นะครับสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับนี่กล่อง รอแพ็คนะครับ จะโอนหรือปลายทางก็ได้นะครับแล้วแต่ลูกค้าสะดวก จะมีค่าส่ง100นะครับถ้าเก็บปลายทางเพิ่มร้อยละ 3% นะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับต้องการจะต้องการโอนหรือปลายทางนะครับ นี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับสวัสดีครับ